อ้าวฉันแพ้เธอ
แม่ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็จะเป็นแบบ ไอ้ฟอร์ด พี่แพรรี่แกหอมเองแบบนั้นเหรอ
แม่จะไม่รู้จริงเหรอแม่ แม่ก็เกินไปแม่บางทีอ่ะ
อีฟอร์ดเสียงแพรรี่ เดี๋ยวนี้แกเรียกใครก็อีหมดอะ
อ้าวมันน่ารักนะถ้าอีเรียกผู้หญิงอ่ะไม่น่ารักแต่ถ้าอีใช้เรียกผู้ชายอะมันดูน่ารัก
อีพล อีเฟิร์มอะไรเงี้ย
อีฟอร์ดอีชัยอย่างเงี้ยมันดูน่ารักเอาจริงๆถ้าอีอ่ะใช้เรียกผู้ชายดูน่ารักแต่ถ้าอีเรียกผู้หญิงมันดูไม่สุภาพ
เออเขาจะเรียกว่าอีเฟิร์มนะ อีเฟิร์ม
เอาจริงๆถ้าแบบถ้าเขาเรียกใครว่าอีกับผู้ชายเนี่ยแสดงว่าเขาเอ็นดูนะ เออบางคนก็เอ็นดูบางคนก็ดูเอ็นจบ เออ
อย่ามาทะลึ่งตึงตังนะ
อย่ามาทะลึ่งนะไม่ใช่เพื่อนเล่น พูดอะไรเกรงใจดอกดีลาวดีบนหูฉันด้วย อืม
ไหนได้ข่าวว่าจะไปปลูกผมแล้วเหรอ
ใช่
มีคนเฝ้าหรือยัง
ไปเฝ้าเขาปะล่ะธันวา
เปล่าถามไม่เฉยเดี๋ยวให้เฟิร์มไปเฝ้า
อีฟอร์ดอี
หยอกจะพาเฟิร์มไปเฝ้า
อะไรดิ
แต่ว่าของฝากที่คนเอามาฝากอ่ะ ไม่เหลือนะ <laughs>
เธอมันไม่ได้เป็นอะไรขนาดนั้น แต่ว่าถ้ามีคนดูอ่ะจะดีมากเพราะว่ามันจะต้องแบบสลบไปเกือบแบบ ปลูกบางทีอะมีบางเคสปลูก9 โมงเช้าเสร็จอีกทีประมาณ5 ทุ่มอย่างเงี้ย
อืม
ทั้งวัน เพราะว่าปลูกเยอะ
เข้าใจแล้วครับ พออยากทำจมูกด้วยอ่ะ
นั่นดิ แต่เดี๋ยวต้องขอเขาก่อนไม่ได้เพราะว่าที่เขาไปก็คือเขาเป็นเคสที่เขา
ขอนิด ขอตรงนี้ให้นิดเดียวพอตรงนี้ไม่เอา อยากได้แค่ตรงนี้พอครับ ได้ไหม
เดี๋ยวเขาทำก่อนตัวเองค่อยทำทีหลัง
ได้ เพิ่มเขาทำจมูกคือไหม ได้เนาะเห็นไหมเพิ่มยังบอก
ได้อยู่เฟิร์มบอกว่าได้อยู่
วันนี้พาเฟิร์มไปส่งของอ่ะ ประมาณ20 กล่องอ่ะ ไปมอไซค์อ่ะรอบเดียวจบ
โอ้แล้วเอาไปยังไงหมด
ฮะ
แล้วเอาไปยังไงหมด
ความสามารถพิเศษไง
เออ
สุดยอด
เขาจะบอกเขาจะพูดว่าเขาเก่งอะไรประมาณนี้แหละ อะไรอ่ะมองอะไรมองใคร เออ <laughs> เปิดพี่เขิน ทุกคนส่งดอกกุหลาบให้หน่อยแล้วฉันจะแพ้นางอีกแล้วทุกคนขอของขวัญหน่อย ทุกคนขอของขวัญพี่เตี้ยขอของขวัญหน่อยค่ะ ขอแบบ รถไฟสักขบวนหนึ่งชนะเลย ทุกคนขอของขวัญแบบชิ้นใหญ่ๆสักชิ้นได้ไหม
คนดูตั้ง2,000ทำไมไม่ส่งของให้ฟอร์ดเลย
อุ้ย ดูเยอะมาก
อะไรอ่ะ
ขับรถขับอะไรระวังด้วยนะ
วันนี้ไม่ได้ปักตะกร้าเหรอครับ
ฮะ
วันนี้ไม่ได้ปักตะกร้าเหรอครับ
ปักไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เพราะมันไม่ให้ปัก TikTok ไม่ให้ปัก
อืม
I love TikTok ฉันรัก TikTok TikTok น่ารัก
ใช่เราก็รัก TikTok เหมือนกัน
โอ้จะบ้าตาย
พี่แพรรี่
หืม
แล้วต้องตอบแม่ว่ายังไง
ตอบอะไร
แม่ถามว่าพี่แพรรี่แกจูบแบบนั้นจริงๆเหรอลูก
แม่ไหนแม่คนไหน
แม่เนื้อ
เดี๋ยวไปอธิบายให้แม่เดี๋ยวฉันไปบุรีรัมย์ฉันอธิบายให้แม่เขาฟังเอง
แล้วถ้าขออธิบายต้องแบบทำตั้งแต่แรกเลยไหมแบบเยอะตั้งแต่แบบ
อีฟอร์ด ทะลึ่งนะ เนี่ยไปเที่ยวทำอย่างนี้แล้วเดี๋ยวเขาก็คิดว่าฉันเป็นคนไม่ดี
อ้าว เราก็ต้องยอมรับความจริงไง
จะไม่เคยทำอะไรบัดสีบัดเถลิงขนาดนั้น
เพราะ เอาคือเรื่องจริงไหมอ่ะพี่ลองพูดสิ
ไม่จริงจะไม่เคยมีอะไรกับเธอ
ไม่จริงก็แล้วไป
<laughs> ทำอะไร
เพลงดีมาก
ทุกคนขอของขวัญหน่อยเฮ้ยชนะไปแล้วนี่ เอ้าแพ้เหรอ
<laughs>
เอ้า
อุ้ยจิ๊บมาส่งเฟิร์มจิ๊บมาส่งของขวัญให้เขาตลอดเลย ไปนะ จิ๊บ
อ่าชนะ
ว่า อ๋อชนะเหรอ เดี๋ยวน่าจะหมด รอบเนี้ยแข่งหมดรอบนี้ก็ฟอร์ดน่าจะไปแล้วนะ
ไปไหนอีกล่ะ
ก็ขี่รถไปไงขี่รถกลับ
มาทำให้อยากแล้วก็จากไป
อ้าว เหลืออีกหนึ่งถ้ากินไม่หมดจะให้เฟิร์มช่วยกิน
ตัวเองสั่งมาแล้วก็แบบ อะไรเนี่ย
พยายามกินเยอะๆพยายามเพิ่มน้ำหนักอยู่แต่ฟอร์ดกินได้วันละ3 มื้อแล้วอ่ะแต่น้ำหนักเท่าเดิมอ่ะ
อ้าว
อยากสลับร่างอ่ะเพิ่มไหม พี่แพรรี่มีคนถามว่า
ทำไม
ไม่อ่านดีกว่า
ถามมาเลย
ไม่ว่าใช่ไหม
ว่าไม่ว่า
ดีกับป้าลีน่าจังยังคะ
ใครถามเนี่ยอ่านชื่อมันสิ
<laughs> คุณชน
ฮะ
เขาถามมา อ่ะจัดเลย
เมื่อไหร่น้องจะมาหาพี่แพรรี่สักทีอยากเห็น moment อยู่ด้วยกันเราจะเจอกันเมื่อไหร่นะ
ลืมไปว่าพี่แพรรี่ด่าไม่ได้เดี๋ยวมันจะแบน
เอออย่าไปด่าอย่าไปด่ากัน คนส่งของขวัญให้หน่อย ชอบทั้งคู่มากเลยครับขอบคุณค่ะ อะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
เพิ่มไม่หมดหรอก ไม่หมด
สั่งอะไรมากินเยอะจังถึงกินไม่หมด เพราะว่าอะไรฉันจะฟ้องแม่ฉัน
แม่สวัสดีครับ
เออแม่มีดอกเลยด้วยเออเลิศ
พี่แพรรี่วีนไม่หยุดเลย
ว่ากันด้วย
อะไรนะครับ
ลาน
คิดถึงฟอร์ดไหมครับแม่
ว่าฟอร์ดคิดถึงแม่เปล่าอ่ะ
คิดถึงครับคิดถึง
ฟอร์ดเดียวกัน
แม่เขาถามว่าคิดถึงลูกแม่ไหม
พี่แพรรี่ไม่คิดถึงหรอกชอบวีนฟอร์ด
อ้าว
อ๋อ
ตายแล้ว
คิดถึงแต่แม่ก็พอพี่แพรรี่ชอบวีน
แม่เขาถามว่าเมื่อไหร่จะมาขอลูกสาวเขา ฮะ
อะไรนะครับ
แม่เขาถามว่าเมื่อไหร่จะมาขอลูกสาวเขาสักที
เออถามเองนี่หว่า
<laughs> เออ แม่เขาถามเนี่ยไม่ยอมตอบ น่าเบื่อ สวัสดี 1,500 คนนะจ๊ะโอ้
เดี๋ยวหมดรอบนี้ฟอร์ดไปแล้วนะ
ไปไหนก็ไปเถอะ
อะไรครับ
ไปไหนก็ไป
พอดีคนดูเยอะเกินก็เลยแบบ
ทำไม
ไม่กล้าคุย
อ้าว หมายถึงที่คนดูที่ไหนเยอะอะ
อะไรครับ
คนดูที่ไหนเยอะ
เนี่ยคนดูตั้ง1,700 1,800เนี่ย
อ๋อเหรอคนดังไงเธอคนดังเขาไม่ดัง
ธรรมดาแหละ
เสียใจเลยอะ
<laughs> อยากดังไหมอ่ะ
ฮะ
อยากดังไหมอ่ะ
แค่นี้ก็ดังแล้วค่ะ
เปิดลำโพงเปิดลำโพงสิ
แค่นี้ก็ดังแล้วไม่ต้องมาดังคนอื่นหรอก ทุกคนขอของขวัญหน่อยค่ะนางจะไปแล้ว ทุกคนขอของขวัญหน่อยทุกคนค่ะ
เดี๋ยวพอจะไปแล้วนะมาไลฟ์บ่อยๆเดี๋ยวจะมาไลฟ์บ่อยๆเดี๋ยวจะมาไลฟ์เรื่อยๆแต่ว่ามาวันละแป๊บเดียวก็พอให้แบบหายคิดถึง
จริงเหรอ
พรุ่งนี้จะพาไปขึ้นรถไฟนะ
ฮะ
พรุ่งนี้จะไปขึ้นรถไฟ
ที่ไหน
ไปภูเฮา
รถไฟอะไรอ่ะ
ไงรถไฟ 2 1คณะเอ้า
เอ้า
ไปแล้วนะ
โอเค
ไปแล้วครับ สวัสดีครับพ่อ
ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ ไปแล้วเหมือนกันลงไปเลย
เจริญพรนะ